คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผม Night Super ครับ วันนี้ผมได้ของมาใหม่ครับจวบนี่ เพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะครับผมเป็น Beyblade Samurai Saber นะครับผม ที่ขอมากันตั้งนานนะครับ ส่วนใหญ่จะขอให้เล่นแบบเป็นของปลอมนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมได้จัดของแท้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองแกะกล่องกันนะครับว่า ด้านในนั้นมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันเลย เรามาแกะกล่องดูกันบ้างครับว่าด้านในนั้นเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เมื่อเราดึงออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นกล่อง ห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ เปิดออกมานะครับ เราก็จะเห็นเช่นเคยนะ ก็เป็นคู่มือเช่นเคยนะครับผมมีคู่มือมาให้เหมือนเดิม นี่โอ้ เมื่อเราตัดเทปใสออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นถุง4ห่อแบบนี้นะครับผม ชิ้นแรกเลยนะครับก็จะเป็น สายชูดครับ แล้วก็ launcher ครับบวกด้าม อันนี้ launcher กับด้ามรวมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าชื่ออะไรครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น grip ประกอบเข้ากับด้ามนะครับผม แล้วก็มี Beyblade ครับ ชุด Beyblade นะ เราจะมาดูแต่ละชิ้นนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ชิ้นแรกเลยครับก็จะเป็นสายชุด ชึบ นี่โอ้ สวยสวยสวยสายชุด ส่วนชิ้นนี้นะครับเป็น launcher นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ นี่อู้ launcher แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวนี้เขียนว่า Beyblade X Ho Launcher Ho Launcher นะครับผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ของชิ้นนี้เนี่ยน้องๆเรียกว่าอะไรครับ ผมขอเรียกว่า grip แล้วกันนะ grip สำหรับใส่ launcher ครับ เดี๋ยวขอประกอบแป๊บนึงนะ เมื่อประกอบเสร็จนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะเหลือชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะ ผมว่านะ มีใครคิดเหมือนกันบ้างครับ หรือว่าผมประกอบผิดนะ ตัวนี้น่าจะประกอบตรงนี้แหละ นี่นำมาตกแต่ง launcher นะครับ น้องๆคิดว่าผมประกอบถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าผมประกอบผิดเนี่ยสามารถคอมเมนต์ว่าได้นะครับ ด้านล่างเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถถอดได้นะครับ นี่เลย เจ้าตัว Beyblade นะครับก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็จะมี base ratchet แล้วก็ bit นะครับ base นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับ ratchet ครับ แล้วก็บิดครับ ซึ่งในกล่องนะครับเขาก็จะมีบอกแหละว่าเบสเป็นเบสอะไรเบส UX Ratchet 270 บิดเป็นบิด L นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ชึบ ชึบ อู้ สวยงามมากๆครับ มาลองหมุนดูครับ อู้ อู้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  อู้อู้สุดยอดมากๆเลยครับ เวลาเราสอดสายชูดเข้ากับที่ชูดเนี่ย อู้ลื่นมากเลยนะครับ มาลองใส่เบเบดกันครับ ชุบอู้ ดี รู้สึกดีมากๆเลย ปึ๊บ โอ้โห หูยเวลาเราดึงชุดนะครับ รู้สึกว่า มันจับถนัดมือมากๆเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับกับ launcher รุ่นนี้นะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ และเจ้าตัวซามูไรเองนะครับก็สวยงามมากๆนะครับ ซามูไรชุดนี้นะครับผมได้มาในราคา573 บาทนะครับมีใครได้ถูกกว่าผมบ้างยกมือขึ้น สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และก็ขอบคุณสำหรับที่เข้ามาดูนะครับผม